สวัสดีค่ะ ตุ๊กติ๊กณัฐมนต์ค่ะนะคะไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ เจ้าเดิมเสียงเดิมเลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ YouTube ทุกๆคนนะคะ คือไม่มีอะไรมากค่ะ ตุ๊กติ๊กได้ฟังเพลงอยู่เพลงหนึ่งนะคะ แล้วก็ชื่นชอบมากๆนะคะ เนื้อหาของเพลงก็ รู้สึกว่ามันมีความหมายมากๆนะคะ สำหรับคู่รักนะคะที่อยู่กินกันก่อนนะคะ โดยที่ ยังไม่ได้แต่งงานหรือจดทะเบียนสมรสนะคะ แล้วก็ อยากให้คุณผู้ชายทุกๆคนค่ะได้ฟังบทเพลงนี้นะคะ บทเพลงชื่อว่าเมียบ่ได้แต่งนะคะ เป็นของพี่นางศิริพรอำไพพงษ์นะคะ วันนี้ตุ๊กติ๊กจะขออนุญาตนำไป cover หน่อยละกันนะคะ อยากให้คุณผู้ชายทุกๆท่านได้ฟังค่ะ ถ้าวันใดคุณคิดจะนอกใจภรรยา หรือมีกิ๊กหรือมีเล็กมีน้อยนะคะ ให้นึกถึงวันแรกๆนะคะ ที่คุณรักภรรยาคนนี้นะคะ แล้วก็ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ได้มอบทั้งตัวและหัวใจให้คุณแล้ว ก็อยากให้คุณรักษาให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวลองไปฟังดูนะคะว่าจะเป็นยังไงจะเพราะหรือเปล่านะคะ ก็เพิ่งซ้อมเมื่อกี้เลยนะคะ ก็ลองไปฟังกันดู
คอยเป็นเมียเจ้า ชุดเจ้าสาวก็บ่ได้ ใส่ มันด้วยฮักแพงแต่งด้วยหัวใจ ญาติผู้ใหญ่ ก็ยัง บ่ฮู้ เรือนหอคือห้องเช่า พยานฮักเขา มีเพียงรูปคู่ ยอมอายเท่าใดอยากให้คิดดู ยามอายเจ้าชู้อยากให้ฮู้ ว่า เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันคิดหลายกลัวบ่มีความหมายกลัวไร้ค่าเมียบ่ได้แต่งคนนี้มันเสียใจ ฟังข่าวลืออายมี ใคร ก็มีน้ำตา อยู่กินบ่มีสินสอดแต่ยอมให้กอดเรื่อยมา ช่วยเคารพกัน ในการเป็นภรรยา ด้วยการรักษา ฮักเดียวให้น้องแน่ น้องสาวเป็นโสดทะเบียนสมรสบ่มีบอกแค่ เพียงแค่สองเราเป็นคู่ฮักแท้ เพียงอายดูแล อย่าให้มีน้ำตา เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันคิดหลายกลัวบ่มีความหมายกลัวไร้ค่า เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันเสียใจ ฟังข่าวลืออายมีใคร ก็มีน้ำตา อยู่กินบ่มีสินสอดแต่ยอมให้กอดเรื่อยมา ช่วยเคารพกัน ในการเป็นภรรยา ด้วยการรักษา ฮักเดียวให้น้อง แน่ น้องสาวเป็นโสดทะเบียนสมรสบ่มี บอกแค่ เพียงแค่สองเราเป็นคู่ฮักแท้ เพียงอายดูแล อย่าให้มีน้ำตา จบแล้วค่ะ